สวัสดีครับ ผมจารย์ตี้ครับผม Facebook วัตตี้นาแฝกนะครับ ช่อง YouTube จารย์ตี้ผีบ้านะครับผม มื้อนี้ครับผม กรีดยางหน้ายางเปียกอีกแล้วครับ ครับผม คือเก่าครับสูตรเก่าทุกอย่างคือเก่าเบิดครับผม เออเดี๋ยวเบิ่งกันว่ามันสิได้น้ำยางหน่อยหลายฮะมาเบิ่งมื้อนี้กรีดได้สามต้นก่อน สามต้นสี่ต้นครับผม เออ นี่เห็นบ่ ยางมันออกเด้ พับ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 พุ่นครับ ย่อยออกยางออก เบิ้ง เบิ้งสองสามต้นนี่ครับดีที่สุด เห็นปะ ครับผมปั๊บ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 ยางมันออก เบิ้งครับ อาที่กินให้เบิ้งเดี๋ยวเดี๋ยว จากต้นหนึ่ง กินจังไหนอย่าง เออนี่สำหรับคนที่ถามเนาะ สิ่งแรกที่ควรเฮ็ดคือถอดลิ้นออกก่อนครับ ถอดลิ้นออกก่อน ครับผม คันสามารถลอกได้ก็ลอกนะครับ ตัวในหนาก็ลอกเป็นหยังมันจิ พาหมูมันลงข้างครับ พาหมูมันลงด้านข้าง ปุ๊บปล่อยมันลงครับ ปล่อยมันลงระหว่างนี้ก็เก็บขี้อันนี้ไปพร้อม อันนี้เฮ็ดซ่าๆให้เบิ่งเด้อนี่เด้อปกติผมเฮ็ดเร็วกว่านี้เด้ โอ้ยอย่ามาแปะแหม่ ลอกออกเรียบร้อยแล้วตอกลิ้นครับผม ตอกลิ้น ตอกให้ใกล้ที่สุดเท่าที่จะใกล้ได้ครับ บ่ซัดจักหน่อยเด้อครับเด้อ ปล่อยมันลงปุ๊บแล้วก็ตอกครับ โอ้ยวางมือถือก่อนเด้อแป๊บหนึง ย่านขี้ยางตก ย่านขี้ยางตกใส่ นี่ครับ ย่านขี้ยางตกใส่มือถือครับบ่แม่นหยังดอก นี่ครับผมมันจะเป็นจังซี่ โอเคครับผมขอบคุณครับ